สวัสดีครับ เปิดบ้านเพชรยนต์ต้นเดือนนะครับ มิถุนายนนะครับ วันที่หนึ่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ กระบะนะครับโซนพร้อมใช้กระบะสวยกระบะเดิมนะครับ คัดมาให้แล้วเป็นกระบะรถบ้านรถหน่วยงานนะครับ มีอีซูซุนิสสัน toyota ครบหมดเลยสี่ประตูหรือแคปที่นี่ครับ มีครบหมดครบวงจรเรื่องกระบะมือสองนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับ ซื้อสดได้ทุกคันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับรายละเอียดคันไหนยังไงนะครับบอกเลยว่าทุกคันมีโปรแถมให้คุ้มๆนะครับประกันเครื่องเกียร์ฟรีหนึ่งปี และก็เป็นในเรื่องของตัวนะครับ บริการฉุกเฉินฟรีให้อีกหนึ่งปีครับ วันนี้เดี๋ยวบอกเลยเริ่มจากตัว อีซูซุก่อนเขาบอกเลยว่าคันนี้ อีซูซุคันนี้ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ เป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้สีขาวสภาพเดิมสันคมชัดเจนรถเดิมนะครับคันนี้รถบ้านสี่ประตูครับตัว Z หนึ่งจุดเก้า นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณงวดละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเงินเดือน สองหมื่น หมื่นเจ็ดพัน ซื้อได้ถ้านะครับไม่ดาวเนาะแต่ถ้าถ้าดาวเนี่ยก็ซื้อ หมื่นเจ็ดพัน ก็ซื้อได้แล้วนะครับสวยเดิมครับเป็นตัวยกสูง Highlander ครับแบบนี้นะครับกล้องถอยกล้องหลังมีมาให้แม็กสีบอลด้านในเบาะเป็นเบาะหนังนะครับมี cruise control ให้พร้อมครบเลยนะครับสวยงามสภาพเดิมนะครับสวยงามสภาพเดิมแบบนี้นะครับแอร์หลังมีให้ครบนะครับแอร์หลังมีให้ครบสภาพเรียกว่าเดิมสวยแบบนี้เลยอ่ะคันนี้ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่นะครับอยู่ที่นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปีสองไมล์เก้าหมื่นโลครับไมล์น้อยด้วยนะผมบอกเลยว่าถูกกว่าตัว X Series อีกนะคันนี้ก็สวยนะครับ บอกเร็วรถเดิมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับติดต่อมาได้ สภาพเดิมเครื่องนิ่งเครื่องนิ่งนะครับ แล้วก็มีแถมเวลอสให้หนึ่งคันด้วยนะครับ Toyota Veloz นะครับรถเจ็ดที่นั่งเนาะมินิแวน นะครับ มากันต่อครับสี่ประตูออโต้นิสสันนาวาร่าครับมีให้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าซื้อกระบะที่พยนต์ติดต่อติดต่อหาเป้เลยนะครับเรื่องกระบะนึกถึงเป้ได้เลยนะครับเป้เป็นฝ่ายช่างรับตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับ คันนี้สี่ประตูออโต้นาวาร่า สองจุดห้า นะครับ อี แอล Caliber ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ขายเงินสดและเงินผ่อนเงินผ่อนเจ็ดปีแปดสี่งวดผ่อน แปดพัน ครับคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังให้ดูด้านใน อ่ะให้ดูด้านในนะครับนี่เบาะหนังหุ้มให้ใหม่โคตรสวยโคตรกริปจอมีให้กล้องมีครบแบบนี้นะครับ สนใจซื้อโทรหาเป้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยนะสภาพเดิมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ ส่วนอีกคันนะครับเป็น Navara Black Edition แดงดำนะครับไมล์ สองหมื่นหกพัน โลนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาจับต้องได้สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ครับ นี่ครับสวยเดิมสภาพพร้อมใช้สนใจคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับนาวาร่าหล่อสภาพเดิมสวยนะครับเป้มีให้ คันนี้เรียกว่าผ่อนประมาณนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เงินเดือน หมื่นหกหมื่นเจ็ด ทำงานเกินหนึ่งปีผ่านโปรแล้วซื้อซื้อได้หรือนะครับ ทำงานจากที่เก่ามาแล้วย้ายมาก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ เจ็ดราคาอยู่ที่นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ดอกเบี้ยก็ สามสี่ บาท ห้า บาท แล้วแต่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้กล้องรอบคันสภาพเดิม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ปี ยี่สิบ นะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้จอมีให้ครบกล้องมีครบไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล เห็นไหมครับสภาพด้านในเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับนี่ด้านในเดิมๆใหม่ๆแผ่นเพจอยู่ครบนะครับเป็นกระบะแคบเกียร์ manual นะครับโคตรคุ้มยางออฟโรดนะครับนี่ยางหนาเป็นนิ้วแบบนี้เลย ยางก็แพง สองหมื่น แล้วนะครับแค่ยางก็คุ้มแล้วคันนี้สนใจแคปจอโทรหาเป้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครจะเอาแบบถูกๆเบาๆครับนี่มีตัว Caliber ให้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน นะครับปีก็ยี่สิบเหมือนกันไมล์ก็ประมาณ ห้าหมื่น โล อ่าเป็นตัว Caliber นะครับราคาก็จะถูกกว่านะครับต่างแค่ลาย body ด้านนอกไม่มีคิ้วแค่นั้นเองได้สีขาวสภาพเดิมแบบนี้นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ราคาห่างกันนิดนึงนะครับ สนใจโทรได้เลยขายเงินสดและเงินผ่อนครับเป็นกระบะเกียร์ manual นะหก speed เครื่องทนทนถึกๆหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับ ตัวเครื่องนะครับรถเดิมจะแรงกว่าพวกรีโวนะ รีโวจะแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวถ้าเป็นนิสสันจะหนึ่งร้อยหกสิบสามตัวนะครับสนใจแบบนี้โทรหาเป้ได้ ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ส่วนใครที่หากระบะเกียร์กระปุก เป็นตัวแบบว่ารีโวนะครับเป้มีให้เหมือนกันนะครับรีโวตัวมิดครับคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวมิดไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ครับถ้าเป็นตัว Entry ธรรมดาจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับนี่ไฟหน้าไม่เหมือนกันนะ เป็นไงครับสวยๆเดิมๆสีเทาดำด้วยนะครับผ่อน แปดเก้าพัน นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ใหม่กิฟไมล์หมื่นกว่าโลไมล์หมื่นสองนะครับประกันศูนย์เหลืออยู่ สองจุดสี่ มิตรดูด้านในใหม่กิฟเลยถุงซีลหุ้มยังอยู่ ถุงซีลหุ้มยังอยู่เบาะผ้าเกียร์ manual จอ touch screen นะครับ กระจกมองหลัง พับไฟฟ้าไอ้ปรับไฟฟ้าได้จะพับมือนะครับ เดี๋ยวไปหาให้ดูนะมันมีคันหนึ่ง นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่คันหนึ่งนะ ที่มีกล้องหลังให้อ่ะ อยู่ด้านในแน่เลยนะครับอาสีเทาดำมีสองคันนะครับกล้องหน้าหลังไม่มีเดี๋ยวแถมให้นะครับคันนี้นะไม่มีกล้องหน้าหลังเดี๋ยวแถมให้ครับ ส่วนถ้าใครจะเอาแบบตัวเอที่นี่เห็นไหมครับนี่เป็นแบบนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ตัวเอที่สีเทาดำนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่า ปียี่สิบสอง ไมล์สองหมื่นเจ็ดพัน คุ้มๆสวยๆ ไมล์สองหมื่นเจ็ดพันครับแบบนี้สีเทาดำโคตรสวยโคตรงามแบบนี้เลยติดต่อหาเป้ได้นะครับถ้านึกอยากได้กระบะนึกถึงเป้ได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์นะ กระบะเดิมมือสองเท่านั้นนะครับคัดเกรดมาให้แล้วรถเดิมเครื่องแน่นการันตีให้นะครับ สภาพสวยเดิมแม็กเลเนอร์เดิมๆสวยๆครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีด้วยนะครับไมล์สองหมื่นเจ็ดพันดูดิครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลย ออกง่ายครับไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำก็ได้นะครับถ้าทำงานแบบพนักงานบริษัทอายุงานเกินปีนะครับบอกเป้ได้เลยเดี๋ยวเป้จัดให้ครับ ส่วนใครหากระบะสี่ประตูออโต้รีโวนะครับ เป้มีไมล์น้อยสุดนะ ประมาณสี่หมื่นเอ้ยแปดหมื่นโลนะครับ ไมล์แปดหมื่นโลน้อยสุดในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า ไมล์แสนแปดเกียร์ออโต้นะ ไมล์บอกเลยวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ ก็คัดได้นะตามงบตามปีนะครับ แบบนี้ก็มีให้สี่ประตูออโต้ครับสวยเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับสี่เก้าเก้า ปีสิบเก้า ไมล์แสนแปดด้านในคลิปๆใหม่ๆ ด้านในคลิปๆใหม่ๆนะครับเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับไมล์แสนแปด แคลิบอยมีครบยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับสภาพด้านในเดิมสวยงาม นะครับ สวยเลยคันนี้นะครับ ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาท โทรหาไปได้คันนี้ทะเบียนสองศูนย์แปดเจ็ดสนใจคันนี้แคปจอ ซี เอฟ หาเป้เลยโทรหาได้เลยนะครับ ทำสัญญาถึงหน้าบ้านเหมือนกันทุกคันนะครับ ทุกคันทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับมาดูกระบะแคปออโต้สำหรับค่ายนิสสันบ้างนะครับเพิ่งจะปล่อยไปหนึ่งคันเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นกระบะแคปออโต้ครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้นะครับ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน เอาง่ายๆนะครับถ้าประวัติดีเครดิตดีเนาะ ผ่อนเบาครับคันนี้เป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัว V นะครับกล้องมีให้ครบนะครับกล้อง สาม ดี กล้องถอยแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ได้มาเรียกว่าครบครอบคลุมนะครับมีกล้องมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับตัวนี้เรียกว่าไมล์แสนนิดๆนะครับสภาพเดิมๆ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ออกใหม่ แปดแสน นะครับบอกเลยว่านาวาร่ามือสองแบบนี้คุ้มนะครับได้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษมีให้ด้วยคุ้มครบครับและดูด้านในกันนะครับ คันนี้ ปี สิบเก้า ไมล์แสนหกพันโลนะครับ คันไมล์แสนสองพันโลขายไปแล้วนะครับ เบาะผ้าครับเกียร์ออโต้เบรกมือ manual อ่าจอใหญ่ๆกล้องถอยครบไมล์แสนหกพันโลไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กลับไม่กอแน่นอนการันตีให้นะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยกล้องหลังให้นะครับ เห็นไหมเป็นรถจากงานนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยกล้องหลังให้นะครับครบๆนะนี่เซ็นเซอร์ถอยมีให้ตัว V Carryboy มีให้ครบนะครับ ไม่เอา Carryboy บอกได้เดี๋ยวถอดออกให้นะครับนี่สภาพคลิปเดิม และคลิปต่างๆเดิมนะครับสวยงาม อ่ะสนใจคันนี้โทรหาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ หรือใครจะหากระบะแคปอไม่ใช่แคปออโต้แคป manual นะครับ ทะเบียนหนึ่งเจ็ดเก้าสามคันนี้นะครับเดี๋ยวดูให้ว่าเกียร์ออโต้ไหมแต่เหมือนจะเกียร์ออโต้นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพเดิมสวยนะ คันนี้ราคานะครับเท่าไหร่มาดูกัน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับอ๋อได้เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะสเปค top ๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction เป็นตัว Mid เนาะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลครับนี่ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะครับ สวยเดิม พร้อมใช้ ด้านท้ายต่างๆเรียกว่าเดิมหมดเลยนะครับ สวยงาม แล้วใครหากระบะอ่ะ แคปออโต้ไม่ไม่เอาเอาเกียร์ manual ได้ไหมเป้ครับเป้จัดให้ เป็นคันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Revo สองจุดแปด จี ปีสิบหก เกียร์ manual หก speed หล่อๆขับสนุกขับมันครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด จี Prerunner นะครับ ไมล์แสนเจ็ดนะ คันนี้ก็เดิมๆนะครับ มี warranty ให้นะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย อ่าจอกล้องมีครบนะครับ ด้านในเบาะหนังสภาพเดิมแคปเปิดได้ สวยเดิมแบบนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กระบะแคปยกสูงสีขาวสภาพเดิมเลย นะครับ และเดี๋ยวมาพามาดูค่ายอีซูซุบ้างนะครับอ่ะคันนี้ใครสนใจแคปจอโทรหาเลยนะครับ เครื่องทนถึกแรงๆสุดๆแล้ว สองพันแปด นะครับ ส่วนใครที่หาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูนะครับ นี่ปีใหม่ๆ สภาพสวย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ สี่ประตูนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กล้องถอยมีให้ครบแบบนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์แสนเดียว ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ นี่ด้านในคลิปใหม่ๆนะครับ เบาะสภาพเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัว Z แบบนี้จอจะไม่เต็มไม่เต็มเห็นไหม ถ้าเป็นตัว แซด พี ตัว M จะได้จอเต็ม Air Auto นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับนี่สภาพเดิมสวยครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ รถเดิมนะ แอร์หลังมีให้อยู่แล้วสำหรับตัว Z ขึ้นไปเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับแอร์หลังเบาะหนังครบ นะครับ อ่ะกระบะสี่ประตูคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี ยี่สิบ ครับ ประวัติดีเครดิตฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองบาทกว่า สองจุดสี่เก้า สองจุดเจ็ดเก้า ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ประวัติสายออกได้ ประวัติยังไงก็ออกได้ครับ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรโทรมาได้ นะครับ สภาพรถสวยรถเดิมแบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่ใครกำลังมองหานะกระบะสี่ประตูนะครับ ค่ายตัวนี้นะครับจะเป็นค่ายเรียกว่าค่ายนิสสันนะครับสี่ประตูเกียร์ manual นะ ขาวดำตัดหล่อๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ อ่ะ คันนี้ นะครับ ตัว Caliber นะ สองจุดห้า ตัว E สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ สวยเดิมสภาพน่าใช้มากนะครับ สภาพน่าใช้เลย เกียร์ manual หก speed กว้างใหญ่นะครับ ด้านในกว้างใหญ่ โทนสีดำทั้งหมดเลยนะ กล้องมีให้ครบ ไมล์แสนเจ็ด ไมล์แสนหนึ่ง ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ ไม่ใช่แสนเจ็ดหมื่นนะ สวยเดิมน่าใช้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับแคปออโต้ครับ คันนี้หลุดจองครับ ลูกค้างบการเงินไม่พอนะครับ เป็น รีโวสี่ประตูนะครับ คันนี้เครื่องดีนะ ไมล์แสนเดียว ปี สิบเก้า นะครับ รีโวสี่ประตู ตัวนี้นะครับ ทะเบียน สามศูนย์ห้าห้า ครับ ได้ปี สิบเก้า ราคาอยู่ที่นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ มี ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ใหม่กริบเลยนะครับ เกียร์ออโต้สภาพเดิมสวยครับ คันนี้นะครับ สนใจโทรหาไปได้นะครับ ด้านในกิฟกิฟใหม่ๆ รถเกรดเอสวยๆนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปถ่ายรีวิวอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบแล้วติดมาครบนะครับ นี่เซ็นเซอร์ถอยมีครบ ท้ายเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ สนใจโทรได้เลย อ่า วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โซนพวก Fortuner ไปก็มีให้นะ ปีแต่ปีใหม่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีครบหมดเลยนะครับ มีก็มี สามสิบ กว่าคัน มีก็มัน หกเจ็ดแสนนะครับ หกแสนแปด หกแสนเก้า เป้มีให้มีเองนะ ปีสิบแปด สิบเก้า รถอย่างงานทั้งนั้นเลย หรือ Fortuner นะครับ ก็จะเป็นพวก Fortuner ปีสิบแปด สิบเก้า ไปเก้าแสน ก็มีให้ครบนะครับ อยากได้รถตู้ รถกระบะ รถเก๋ง โทรหาเป้นะครับ มีครบหมดที่นี่ อ่ะ กระบะนะครับ สนใจคันไหนยังไงก็ดูไว้เลยนะครับ แคปจอโทรหาเป้ได้นะครับ อาจารย์น่าลืมบอกนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกสุดแล้วนะครับ เป็นตัว รีโว สี่ประตู รถปี ยี่สิบ นะ ไมล์ประมาณ สองแสน โลนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็มี X Series สีดำนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ ห้าแสน ไอ้คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นตัว X Series เนี่ย มันปี ยี่สิบสอง เนาะ มันจะเป็นตัวพิเศษนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นสามพัน แล้วก็มีไมล์สี่ ไมล์ ไอ้คันนี้ไมล์สองแสนนะครับ รีโว สี่ประตู ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มครบจบที่นี่โทรเลยครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด ครับ กระบะสวยพร้อมใช้ตรงนี้ครับ มีให้ครบๆนะครับ วันนี้ฝากมาด้วยกระบะสวยมือสอง โทรหาเป้ได้เลยครับ